เขาว่ากินนอนน้อยไปเป็นไข้ สว่า โอ้ย ข่อยนายเน็ตข่อยตัวนี้เด้วะ อนุญาตทักรวมนะคะ สวัสดีครับพี่จำลอง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จำลอง สวัสดีครับ เป็นยังไงพี่จำลองเก็บเหรียญได้เยอะหรือยัง จะเก็บเหรียญฮอดไสแล้วพี่จำลอง หมานบ่เจ้า หมานบ่พี่จำลอง หมานบ่เหรียญเจ้าแหม นายเน็ตไปแหม เดี๋ยวนะครับ ผมขยับหาเน็ตก่อน บ่ดี เน็ตบ่ดี เน็ตบ่ดี ขยับซ้ายขยับขวาอยู่พอปานนี้ละ ขยับหาเน็ตก่อน มา มันเนี่ย โอเค เปลี่ยนหม่องใหม่ ได้วันละเล็กน้อยๆ ได้วันละเล็กน้อย ยังบ่ได้ถึงปนเลย <laughs> แม่นบ่ สบาย แม่จำลองจากพี่แบงค์นะครับ ไปอยู่ตะกี้นี่เน็ตผมบ่ดีตรงนั้นนะครับ หมุนอีกแล้วนี่ สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนนะครับเน็ตผมบ่ค่อยดี เน็ตอีกเครื่องมันบ่ดีนะครับอ่านคอมเมนต์บ่ได้เลยเนี่ย
จอยตีมัน ไม่จอยทำไมตีมันไปทำอะไร ทำอันไหนนะทำอันนี้ เอาทำอันนู้นไม่มีอันนู้นเหรอ
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับขอบคุณมากๆนะครับ วันละเล็ก ละน้อยยังไม่ถึงปุ่นเลย <laughs> ว่าสู้ๆพี่จำลองสู้ๆสู้ๆไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอบคุณ6 ล้านดวงตานะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ โอ้ยหนาว